โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมมี สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมมาแลกเป็น wallet เข้า True Money กันนะครับ อ่า กดแลกเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ผมว่าจะมี wallet เข้าไหมนะครับ อ่า ก็เรียบร้อยนะครับ ก็แปลว่าได้จริงนะครับผมนะ โอเคนะครับ ผมก็วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรม True Money ที่เพิ่งมาใหม่นะครับ เป็นกิจกรรม True Money ล่ารางวัลนะครับ เล่นแล้วได้เงินเข้า wallet ฟรีนะครับ แล้วก็ได้จริงด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมของทาง True Money เองนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ เริ่มจากเข้าแอปก่อนนะครับ อ่า เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีกิจกรรม True Money ที่เป็นโกโกวาอยู่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็กิจกรรมก็เล่นได้ง่ายนะครับ เป็นการเล่นสะสมคะแนนนะครับ อืม เล่นสะสมทุก ยี่สิบ คะแนนแรกได้เงิน ยี่สิบ wallet เข้า True Money Wallet เรานะเลยนะครับผมนะ ก็สิทธิ์ในการเล่นก็จะเป็นหัวใจนะครับ สิทธิ์แรกเราก็จะเขาจะมีมาให้ หนึ่ง สิทธิ์นะครับ ใครที่อยากได้สิทธิ์เล่นเพิ่มก็สามารถทำโดยการกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ เป็นลิงก์เชิญของผมเองนะครับ ก็กดแล้วก็จะได้สิทธิ์เล่นเพิ่มนะครับ หรือไม่ก็ชวนเพื่อนก็ได้นะครับ ก็ได้สิทธิ์เพิ่มเหมือนกันนะครับ อ่ะ วิธีการเล่นเกมนะครับ ก็จะเป็นการกดเข้าไปเล่น A E I O U นะครับ เป็นเกมโกโกวาเนาะ ก็มีให้ลุ้น อ่า ตั้งแต่ศูนย์นะครับ ศูนย์คะแนนถึง หนึ่งร้อย คะแนนเลยนะครับ อืม ถ้าเราลงดีเราก็จะ เออ ได้เยอะหน่อยนะครับ อ่า ก็หมุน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 นะครับ หมุนแล้วก็รอลุ้นรางวัลนะครับ ถ้าเราเก็บครบ ยี่สิบ คะแนนสามารถแลกได้เงินเข้า wallet ไปแบบฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็ได้จริงๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมทาง True Money Wallet เองนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเล่น สามารถกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะครับ รีบๆเล่นนะครับ ก่อนหมดกิจกรรมนะครับ เพราะว่ากิจกรรมมาไม่นานนะครับ อืม เป็นกิจกรรมของ True Money สิ้นปีนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวผมแลกเงินให้ดูนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เงินจริงๆนะครับ ได้เงินเข้า True Money Wallet จริงๆนะครับ ใครอยากเล่นสามารถกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้นะครับ ขอบคุณครับ